สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในคำทำนายที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสาร ให้กำลังใจถึงคุณนะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กำลังใจอะไรถึงคุณนะคะ ใครที่รู้สึกแบบ โดดเดี่ยว รู้สึกว่า บอกตัวเองไม่ได้ คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะคะ รู้สึกสับสนนิดหน่อยกับชีวิตนะคะ ดูไพ่ คลิปนี้ได้เลย อือฮึ อ้าว พลังงาน energy คุณดีเนี่ย อืม ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเช็คดูพลังงานของเพื่อนก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆ อู้ พลังงานดีนะคะ เป็นพลังงานของคนใฝ่รู้ มีหน้าที่การงานดี แล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่บริหารการจัดการ movement ในชีวิตของตัวเองอ่ะ ได้อย่างดีเยี่ยมอ่ะ อืม คุณ คุณรู้สึก ได้รับพลังงานภายนอกหรือเปล่า คุณเลยรู้สึกแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รู้สึกเหงาเหงา แต่ energy ในตัวคุณดีมากนี่เห็นไหมขึ้นมา The Star อีกแล้ว โอ้ The Star Tower โอ้ช่วงนี้มันมีมันมีอะไรที่มันฉับพลันใช่ไหมคะ โดยพื้นฐานดวงของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ พื้นฐานดวงดีอยู่แล้ว เป็นคนใฝ่ดี เป็นคนคิดดีทำดีพูดดีนะคะ แล้วก็เป็นคนขยันทำงาน ถ้าได้รับผิดชอบหน้าที่อะไร คุณจะรับหน้าที่ทำสิ่งนั้นให้ดีและทำให้เสร็จ นะคะ ไม่ทิ้งงานด้วยนิสัยคุณน่ะ นะคะ หรือถ้ามีจุดประสงค์มีเป้าหมายอะไรที่ทำไว้แล้วนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ คุณก็จะทำต่อไป คุณจะไม่ล้มเลิกอะไรกลางคันนี่คือนิสัยคุณ แต่ช่วงนี้มันมีอะไรที่มันเกิดแบบฉับพลันเนาะ เพราะ The Tower ขึ้น The Star งั้นเราขอดูไพ่เลยค่ะ ขอไพ่เล่าเรื่องหน่อยค่ะ ขอไพ่เล่าเรื่องหน่อย ขอไพ่เล่าเรื่องหน่อยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกระทันหัน ถึงทำให้คุณรู้สึกแบบแบงแบง รู้สึกแบบ ชีวิตมันขาดกำลังใจช่วงเนี้ย เลยทำให้มาเปิดเจอคลิปนี้นะ อือฮึ เราทำไพ่ดูแบบจิตวิญญาณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำแบบ random นะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ถ้าต้องการดูดวง ให้ถูกตรงและแม่นยำเฉพาะคุณต้องดูเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ โอเค พลังงานคุณตอนนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น The High Priestess สี่เหรียญ แล้วก็ Eight of Cups คือตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาความรักหรือปะความรักของคุณมันหยุดนิ่งเฉยอะ แบบฉับพลัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ คุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถูก ไม่ถูก ถูกทำให้ซ้อนอะหรือไม่ก็มีคนมาซ้อนคุณอะเพราะ High Priestess เป็นความรักที่มันซ้อนนะคะ ตอนนี้สี่ถ้วยคือมันนิ่งอะ ในความรักของคุณ เราก็ เป็นหนึ่งถ้วย ถึงเขาบอกเขาจะรักคุณเขาจะเลือกคุณก็ตามทีนะคะ ถึงเขาจะบอกเขารักคุณเขาจะเลือกคุณก็ตามทีแต่คุณก็รู้สึกเศร้าใจ นะคะ เนี่ยคุณก็รู้สึกแบบ ไม่พอใจอะค่ะ เพราะว่า ถูกถูกโกหก ทำให้เป็นรักซ้อนอะที่ซ่อนเอาไว้นะคะมันไม่สมศักดิ์ศรีคุณเลยอะ <laughs> ที่คุณรู้สึกนะเนี่ยแล้วเป็นการรู้แบบฉับพลันด้วยคือชอบเขาไปแล้วอะ เราก็มารู้ทีหลังอะ ประมาณนี้นะคะอันนี้เราไม่ดูว่านานแค่ไหนความสัมพันธ์นี้มีความลึกซึ้งอย่างไรแต่ว่า ดูว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแบงค์แบงค์ตอนนี้ทำให้คุณเศร้าทำให้คุณนอยนะคะ มา ขอไพ่แนะนำค่ะขอไพ่แนะนำหน่อยทำยังไง ทำยังไงดีเมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแนะนำลูกรักจักรวาลหน่อยค่ะ Eight of Wands โอเค ให้กลับมารักตัวเองไพ่ตอบชัดเจนเลย ใช้สองใบพอ เพราะไพ่แปดไม้ไพ่แปดไม้สำรับเนี่ยหมายถึงการหันหลังนะคะการหันหลังการออกไป นะคะไม่ต่างอะไรกับ ความหมายของหกดาบนะคะแต่ในความหมายสำรับเนี่ยแปดดาบหมายถึงการทิ้งค่ะการทิ้งทวนการออกไปออกจากไปในสิ่งที่ไม่ดีให้อยู่ห่างๆอยู่ไกลๆนะคะ และ กลับมารักตัวเองผู้หญิงเก้าผู้หญิงเก้าถ้วย Knight of Cup Knight of Cup เนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักตัวเอง แล้วก็เห็นความดีงามในตัวของตัวเองนะคะถ้าเพื่อนจะสังเกตได้ว่าสตรีผู้นี้นะคะคือผมขาวตัวขาวแต่ใส่ชุดสีดำ ก็เหมือนเจ้าสาวในชุดสีดำอะค่ะ ความรักไม่ได้ทำให้เขามีความสุข เมื่อความรักไม่ได้ทำให้เขามีความสุข เขาควรจะเลือกที่จะรักตัวเองแล้วออกมานะคะ ไม่ว่าเรื่องนี้คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที แต่ว่าไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะ อ่ะ ขอไพ่สรุปความสัมพันธ์ วันนี้เรามาเปิดไพ่เจอพลังงานของคนที่ถูกโกหก ให้เป็นรักซ้อน แล้วคุณก็เพิ่งมารู้รู้ฉับพลัน เมื่อรู้แล้วเนี่ยเขาก็บอกคุณว่าเขาจะรักคุณเขาจะเลือกคุณเขาจะอยู่กับคุณ ยังไงถึงเขาจะมีคนอื่นแต่เขาก็จะรักคุณคนเดียว นะคะ แต่คุณก็ รู้สึกไม่อินกับความรักนั้นแล้วอ่ะเพราะคุณ ไม่ชอบเป็นสองรองใครตัวเนื้อแท้ของคุณเป็นคนเป็นคนดีอ่ะเป็น The Star เงี้ยพลังบุญบารมีคุณเยอะ จิตคุณสูงอ่ะคุณคุณไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมอ่ะในตัวจิตวิญญาณของคุณอ่ะ แล้วคุณก็เลยทุกข์ไงก็เลยมีอารมณ์พารานอยแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือคุณกำลังสับสนอยู่ว่าจะทำยังไงดีไพ่บอกมาแล้วค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาแล้วว่าให้ออกมาเถอะแล้วกลับมารักตัวเองนะคะหากความรักมันเหมือนเจ้าสาวใส่ชุดสีดำ ให้ออกมานะ ให้กลับมารักตัวเอง อืมแปดเหรียญ Eight of Pentacles Eight of Pentacles สวยมากเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆเป็นคนที่มีความรู้ดีนะ นะคะ ถ้าเป็นคนปฏิบัติธรรมก็อยู่ในขั้นเจริญมรรคได้แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นมรรคระดับโสดาบันมรรคสกิทาอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เจริญมรรคได้แล้ว เอาไพ่ตก เอาไพ่ตกที่ท่านให้มา อือหือ King of Wands เพื่อนคะ อันเนี้ยไพ่ตกไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะไพ่ตกเนี้ยอันนี้คือสองดาบสองดาบคือการเลือก สั่งให้เลือกต้องเลือก นะคะแล้วเพื่อนเห็นไหมคะสิ่งที่เขากอด นางเงือกนะเขาเขาเลือกเขาเลือกแล้ว ถึงถึงเขาจะมีความรู้สึกที่แบบเสียดายแล้วดูสิคะนางเงือกคนนี้เขากำลังร้องไห้นะคะเขากอดหอยสังเอาไว้แล้วเขาก็ร้องไห้เงือกสาวคนนี้ค่ะ อืมคือเขาตัดสินใจเลือกแล้วไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้ด้วย นั่นหมายถึงในใจเพื่อนๆเลือกแล้วใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆเลือกนั่นแหละ มันถูกต้องแล้ว เพราะว่าอะไร นี่ไง King of Swords ถ้าพูดถึงถ้าเราถามถึงการตัดสินใจไพ่ King of King of Swords หรือราชาถือดาบเป็นไพ่แห่งการตัดสินใจที่ดี และเด็ดขาดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนคิดเอาไว้ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมาย้ำว่ามันถูกต้องแล้ว นะคะ นี่ไง แล้วเนี่ย คุณคุณเป็นคนมีความรู้ดีอะ รู้ดีรู้ชั่วแยกแยะ สิ่งต่างๆได้ไม่ต้องบอกอะไรคุณมากเลยอืมเพราะคุณเป็นคนที่แบบจริงๆแล้วคุณเป็นคนคือ สอนตัวเองได้บอกตัวเองถูกแต่เพียงแค่ว่ามาเจอบททดสอบของความรักในช่วงนี้ แล้วก็ ตอนแรกก็จะคิดคุยเล่นๆน่ะแต่พอคุยไปแล้วมันคลิกกันมันถูกใจกัน ก็หลงไปชอบเขาอยู่พักหนึ่งแหละแต่พอมารู้ทีหลังอ้าวเขามีคนของเขาแล้ว แต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาก็จะเลือกคุณก็ยังไงก็จะรักคุณแต่คุณก็ไม่โอนอ่ะเพราะคุณศีลสูงอ่ะ แล้วคุณก็เลือกแหละเลือกไม่เอาดีกว่าอืม ไม่ไม่ไม่อยากทำผิดศีล ก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะสำหรับคนที่ เนื้อเรื่อง เป็นแบบนี้เลยเป็นที่เราดูไพ่นะตอนนี้นะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้เปิดไพ่ให้คุณนะคะแล้วขอเป็นกำลังใจให้คุณทำในสิ่งที่คุณคิดตัดสินใจที่มันดีถูกต้องแล้วนะคะอนุโมทนาบุญด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเอาอันนี้นี่ง่าย อันนี้แหละความเป็นตัวตนของคุณสวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะ